ชมการแข่งขันเซตที่2กันต่อครับคู่ชิงชนะเลิศกีฬาอบตต้านภัยยาเสพติด
วิ่งสามขาสับคน
กรรมการยังไม่ให้สัญญาณเสิร์ฟครับ
ก็คือ
อ๋อยังไม่ได้สัญญาณเสิร์ฟเหรอโชคดีไป
เอาก่อนไม่มีใครสั่งก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องรีบ ใจเย็นใจเย็นเย็น
เขาไม่ตีขา
ไปเลย
มันมีช่วง
มีสอง
ก๋วยเตี๋ยวน่ะลวกไว้หรือยังก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เส้นอืดหมดแล้วมั้ง
เจ้าหลายคนบอก
เสิร์ฟเข้ามาครับปากน้ำ ไม่ข้ามได้แต้มนี้ห่างออกไปเป็น2-0ปากน้ำเสิร์ฟต่อ เสิร์ฟเข้ามาลูกนี้ ออกเส้นข้างไป
สำหรับกีฬานี้ครับคู่ชิงชนะเลิศ ตอนนี้แต่งตัวรอเลยครับ
บ้านนาใต้เป็นฝ่ายเสิร์ฟ แต้มตามมาเป็น1-2หมู่ 6บ้านนาใต้เป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ปากน้ำ
เสิร์ฟไม่เข้าเสียแต้มให้กับบ้านปากน้ำหนีห่างออกไปเป็น3-1บ้านปากน้ำกลับมาเป็นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟลูกนี้พลิกโอ้โหเสิร์ฟเองครับ
โอ้เจ๊แตงเหรอ โอ้เดี๋ยว
แต้มหนีห่างออกไปเป็น4-1
ปักเข้าไปปักเข้าไป
ปากน้ำเสิร์ฟต่อ เสิร์ฟเอมาอีกแล้วลูกนี้โอ้ เป็นแต้มไปเลยครับ หนีห่างออกไปเป็น5-1ปากน้ำเสิร์ฟต่อ
อย่าหมดแรงนะ
ทางนี้ถอดใจแล้วด้วย
ปากน้ำเสิร์ฟเอสลูกนี้ เสิร์ฟเอสครั้งที่3แล้วครับ ขอเวลานอกครับบ้านนาใต้หมู่ 6ขอเวลานอก
คือเด็กไม่มี
แต้มหนีห่างออกไปเป็น6-1นะครับโค้ชต้องเรียกลูกทีมไปแก้เกม
ใช่ไม่มีตัว บ้านบางน้ำมาตั้งแต่12
ข้าวตุ๊ดเล่นนะเรียบร้อยสบายใจ
เล่นยังจะขาด เสิร์ฟแรงตายไม่
ก็ มันมีแรงสนับสนุนอยู่เนี่ยขนาดเนส แชร์ตังค์กันซื้อคนละ20 50กันเองเนี่ย
ลูกหนึ่งอะลูกละ1,000 กว่าบาทนะเนี่ย ผมซื้อให้หลานผมเล่นลูกละ900ตอนนั้นน่ะกี่ปีแล้วอ่ะ
อย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้ลาซาด้ามามีหลายราคา300ก็มี500ก็มี300 400ก็มี
หมดเวลาการขอเวลานอก
เล่นเซมิกาซ่า
โค้ชนาใต้แก้เกมแล้วดูซิว่าจะดีขึ้นไหม นะครับเกมจะตี
กอล์ฟอีกแล้ว
ก็หมดเลยก็หมด
จะเตี้ยงขึ้นมาเสมอได้ไหมปากน้ำเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
เหลืออยู่
แต้มอยู่ที่6-1ปากน้ำเสิร์ฟเอสมาอีกแล้ว อันเดอร์ข้ามไปเลยทีเดียว หมู่หนึ่งตั้ง อันเดอร์เคาะเบาๆลูกนี้โอ้ ใจร้อน นะครับ
เสียงก็ช็อตไปเฉย
แต้มหนีห่างออกไปเป็น7-1
เสียคนเดียวแล้วเนี่ย
มันเปลี่ยนสไตล์แล้วมันถึงเวลา
เสิร์ฟต่อเสิร์ฟเอสอีกแล้วโอ้โหเสิร์ฟดีๆทีเดียว ลูกนี้สาดยาวข้ามมา โอ้ ทำอะไรก็ดีไปหมดครับปากน้ำตอนนี้ หนีห่างออกไปเป็น8-1ปากน้ำเสิร์ฟต่อ หมู่หกอันเดอร์ข้ามมาชกเบาๆข้ามมาลูกนี้ว่ายังไง ข้ามไปแล้วยังได้อยู่ เคาะเบาๆลูกนี้ยังได้อยู่ยังได้อยู่อันเดอร์ข้ามไป หมู่หกตั้งไว้ไม่ตบแล้วครับอันเดอร์ข้ามไปเลย ปากน้ำอันเดอร์ข้ามมาหมู่หกยังตั้งรับ ไม่ตบแล้วครับอันเดอร์อย่างเดียวแล้วตอนนี้ตบสู้ไม่ได้
พนักงานอบต
อันเดอร์ข้ามไปเลยดีกว่า ไม่ไหวแล้วเล่นบอล3สู้ไม่ได้ ต้องเล่นบอล1บอล2แล้ว ลูกนี้ตั้งไว้โอ้โหมือเซ็ตอ้อไม่สนแล้วครับบ้านนาใต้แก้เกมข้ามอย่างเดียว ลูกนี้ข้ามมา ลูกหน้าว่าไงข้าม อย่างเดียว ลูกนี้ตบจากแดนหลังโอ้โห ตบเอ็นมายังรับได้อยู่ยังเหนียวแน่นอยู่อันเดอร์ข้ามไป ปากน้ำตั้งรับตั้งรับตบไปจับตบไปจับตบลูกนี้ยังเหนียวอยู่ครับยังเหนียวอยู่ว่ายังไงตบขึ้นมาโอ้ แต่นี้โต้กันอย่างเมามันครับ สุดท้ายก็เป็นแต้มของปากน้ำ หนีห่างออกไปเป็น9-1เสิร์ฟเอสมาลูกนี้ ออก กรรมการผู้กำกับเส้นบอกว่าออก
บอลแรกบอลแรกดูบอลแรกดูบอลแรก
กรรมการขอเปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนตัวกรรมการนั่นแหละ อ้าว เอาละครับคนนี้หลอกกว่าเดิม รับเขาเป็นจังไหนเป็นจังไหนเปลี่ยนตกอย่างเหนียวแน่นอยู่ปากน้ำยังไม่ตกใจโอ้
ไหนก็เอาแล้ว
นี่ถือว่ามีโชคแล้วนะแต่ก็ยังบ่ได้
ข้ามไปมีแต้มข้ามไปมีแต้ม
หนีห่างออกไปครับเป็น10-2ลูกนี้ว่ายังไงยังได้อยู่ยังได้อยู่ under ข้ามไป หมู่หนึ่งตั้ง วับโอ้หันหลังให้กับสนามครับ จับทิศทางไม่ได้เสียแต้มให้กับ นาใต้หมู่6 3คะแนน ตามมาเป็น3-10ครับ เสิร์ฟ ลูกนี้ยังรับได้อยู่ปากน้ำโอ้โหเล่นดีจริงๆครับปีนี้ลูกนี้ว่ายังไงโชว์คำโอ้โหนี่เป็นจังไดเป็นจังได ตะกร้อบ่ตะกร้อบ่โอ้โหยังเหนียวนั่น โอ้ ไม่มีบอร์ดครับบอร์ดไหมโอ้ ลูกนี้ไม่ไหวครับต้องยอมต้องยอม ตามมาห่างๆครับเป็น4-10บ้านนาใต้หมู่6เสิร์ฟต่อ เอากำลังใจช่วยทั้งสองทีม อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับลูกกลมๆ เสิร์ฟเอสข้ามไปลูกนี้โอ้ ออกข้ามสนามไปเสียแต้มให้กับหมู่หนึ่งบ้านปากน้ำครับหนีห่างออกไปเป็น11-4บ้านปากน้ำกลับได้เป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟ ตามมาลูกนี้ นาใต้ตั้งไว้ ตบตั้ง แก้เกมแล้วครับลูกนี้ปากน้ำมาไงปากน้ำตบมาอย่าง under ตั้งไว้ เพื่อนกัดอ้าวลูกนี้บอลมันต่ำแล้วครับ เสียแต้มให้กับปากน้ำไปหนีห่างออกเป็น12-4
ดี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 
ครับ
จิ๊กเข้าไป
ผมจะพยายามหนีห่างครับ เสิร์ฟเสิร์ฟเอสอีกแล้วโอ้ และแล้ว ปากน้ำหนีห่างอีกแล้ว
มาขอเวลานอก
บ้านนาใต้ขอเวลานอกอีกครั้งหนึ่ง
ประจำจุดค่ะกองเชียร์ถอยออกไปค่ะตอนนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้ว กองเชียร์ถอยออกไปด้วยค่ะ กองเชียร์ถอยออกไปด้วยค่ะไม่รู้
เสียแต่ มันใหญ่
เสื้อนี่มันไป
เสือมันเป็นพวกของอบต เปลี่ยนที่หากันไปเขาเรียนที่แล้วบ้านเรา สีขาวมีนาคมี กีฬา แล้ว มา แต่ กีฬามาจากต่าง ก็ถาม เขาก็ นี่กันมาก่อน แต่ปากน้ำ
นะครับเสียงนกหวีดยาวครับ การขอเวลานอกหมดเวลา นะครับแก้เกมครั้งที่2ครั้งที่3ก็ยังไม่ดีขึ้นปากน้ำเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เอสลูกนี้โอ้โห ทำอะไรก็ดีไปหมดครับบ้านปากน้ำตอนนี้ นะครับแต้มหนีห่างออกไปเป็น14-4หนีห่างอีกแล้วครับบ้านปากน้ำ เสิร์ฟเอสลูกนี้โอ้โห พลิกเน็ตเป็นแต้มอีกแล้วครับ15-4ปากน้ำเสิร์ฟต่อ เสิร์ฟเอสมาอีกแล้วลูกนี้ว่ายังไงโอ้เสิร์ฟแรงจริงๆครับ เสิร์ฟได้แต้มเลยทีเดียว นะครับ อนาคตอาจจะติดทีมชาติครับ <laughs> ชาติหน้า เสิร์ฟต่อครับ ปากน้ำเสิร์ฟเอสมาอีกแล้ว หน้าใต้ตั้งไว้ไม่สู้แล้วครับลูกตั้งโตเลยดีกว่า ปากน้ำอันเดอร์เข้ามา หน้าใต้ หน้าใต้ว่าไงเอาเลยพี่วายเฮ้ยลักไก่บ้างเป็นยังไง นะครับตามมาห่างๆครับ5-16อุ้ยปากน้ำเพิ่งได้16เอง เดี๋ยวก็ทัน หน้าใต้เสิร์ฟข้ามไม่ข้ามข้ามไม่ข้ามข้ามไม่ข้ามข้ามไปแล้วเป็นยังไง มันเป็นลูกพิศวงครับ <laughs> ตามมาติดๆครับ6-10เฮ้ยไกลแล้วไกลแล้ว เฮ้ยอีกแต้มเดียวเอง เสิร์ฟครับโอ้ยเสิร์ฟได้ลูกเดียวเสียแต้มให้กับปากน้ำอีกแล้วครับ
ห้ามมีแต้มห้ามมีแต้ม
สกอร์ทิ้งห่างออกไปครับ
จึงเข้าไป
เสิร์ฟเอสเข้ามาลูกนี้ไม่ให้เสียงกันยังได้อยู่ ปากน้ำ โอ้ยลูกนี้จะเซตยอดครับไม่ข้าม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เสียแต้มให้กับบ้านนาใต้
เสิร์ฟแรงเขาเสิร์ฟแรงถอยถอยถอย
บ้านนาใต้กลับมาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ บ้านนาใต้เสิร์ฟ ลูกนี้ทันไม่ทันยังได้อยู่ตบไปตบลูกนี้โอ้โห ลงแดนหลังเลยทีเดียว
ปากน้ำ ปากน้ำ ปากน้ำ
ใครอยู่ผู้การแต่ละหมู่ก่อน หมู่หนึ่งใครอยู่เจ้าที่อบตใครอยู่
จึงเข้าไปจึงเข้าไป สายจึกจึกเข้าไป
หมู่หนึ่งเจ้าที่อบตใครอยู่
18-7อันเดอร์ข้ามไป ปากน้ำเลน3เล่นบอล3บอล3ข้ามมา บอล1บอล2หน้าใต้ ตั้งไม่ไปไหน อันเดอร์ข้ามไปปากน้ำชงตบไปตบตบไปตบตบโอ้ยบอยองกับบอตบ ปากน้ำตั้งอีกแล้วตบไม่ตบ ไม่ตบครับก๋วยเตี๋ยวเจฟ้าไม่ตบ
ใครประจำตรงนี้
เอาเป็นจังไหนเป็นจังไหนบอตบบอเป็นจังไหนบอตบบอ
โอ้อยู่หมู่8นะ หมู่9หมู่9ก็อยู่ที่ไหน
บ้านนาใต้กลับมาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ8-18เอ้ยเหลืออีกเลขตัวเดียวเดี๋ยวก็ทัน
หมู่10
ตั้งไว้
ใครอยู่
อันเดอร์เข้ามาไม่ ทีเดียวเลยดีกว่าชกลูกนี้
พร้อมหรือยังคะ
ยังได้อยู่ครับปากน้ำยังเหนียวอยู่ตบไปตบ เคาะเบาๆพวกนี้เอาอีกแล้วเอามาสิเล่นหน้าเน็ตนะครับตอนนี้เป็นสงครามหน้าเน็ตไม่สนแล้ว
เจ้าที่เช็คแล้วพร้อมหรือยัง
ตั้งไว้ปากน้ำตั้งไว้ปุ้มปุ้ยตบ ปุ้มปุ้ยเริ่มโมโห ปุ้มปุ้ยเริ่มโมโหตั้งปุ้มปุ้ย
หมู่ไหนพร้อมเจ้าหน้าที่
ลูกนี้เซตได้มาไปถึงปากน้ำตั้งปุ้มปุ้ยตั้ง โอ้โห ลูกนี้
ปากน้ำ ปากน้ำโซ่โซ่ปากน้ำโซ่โซ่อย่าดื้อนะเด็กๆ
แต้มทิ้งห่างออกไปครับเป็น
เข้าไป
19-8 ปากน้ำเสิร์ฟต่อ
ค่ะตั้งแถวให้ตรง
เจฟ้าเสิร์ฟโด่งๆมา ข้ามไม่ข้ามข้ามไม่ข้ามตกแปะยังไม่ตกปากน้ำตบไปตบโอ้ย ทำอะไรก็ดีไปหมดครับ
ปากน้ำโซ่โซ่
โอเคยังคะ
และแล้วปากน้ำก็หนีห่างออกไปอีกแล้ว <laughs> เจฟ้าเสิร์ฟเข้ามา
นักกีฬาเตรียมพร้อม
ลูกเมตตบคืนไปบ้าง
เตรียมพร้อมค่ะ
ปากน้ำยังได้ตบอีกแล้วโอ้โหมันกันใหญ่แล้วครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปากน้ำไม่ข้ามครับเสียแต้มให้กับบ้านนาใต้หมู่6กลับมาเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
2 3
บอลแรกดูนะดูนะบอลแรกดูนะ
ปากน้ำเปลี่ยนตัวเรียบร้อย บ้านนาใต้เสิร์ฟ ข้ามไหมครับเป็นยังไงข้ามมาครับยังรับได้อยู่ บ้านนาใต้เสิร์ฟข้ามไปยังเหนียวแน่นอยู่ปากน้ำตบข้ามมา นาใต้ under ข้ามไป ปากน้ำเซตตั้ง under ตั้งขึ้นตบจากด้านหลังโอ้ไม่ข้ามครับ
จะตามก็ยังจะตบ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ตามมา10โอ้ยอันนั้นแค่2อีกแต้มเดียว10-20บ้านนาใต้เสิร์ฟ
นะคะหมู่หนึ่ง
เสิร์ฟข้ามไป
หมู่เจ็ด
ปากน้ำตั้งตบอีกแล้วออกเลย
ตัวเป็นได้แต้ม ที่หลังจะตั้งแต่ให้เขาเฉยๆเขาตบใส่ลวดสัตว์
และแล้วปากน้ำก็ดึงเกม
เจ้าอ่อนแบบกับพวก หลายคนมาจับจอบแก จอบป่า จะบอกคนที่หรอก มา จัดเป็น ตาม พ่อ ได้มากินด้วย
ปากน้ำ
ถอยมาอีกมันจะเหยียบเส้น
เอามาชมการแข่งขันกันต่อครับ นาใต้เสิร์ฟโอ้ เสิร์ฟเสียครับ เสียแต้มให้กับบ้านปากน้ำ
บอกมันไประแวง
ทิ้งห่างออกไปเป็น21
ถอยออกห่างๆเส้นมันจะเลย
ปากน้ำเสิร์ฟ โอ้เสียครับรับบอลเสีย ได้แต้มไปเป็น22ต่อ
เจ๊แตงมาอีกแล้ว เกมเนี่ยเจ๊แตงเสิร์ฟเกมเลย
เสิร์ฟมาลูกนี้ทันไม่ทันไม่ทันครับโอ้เสิร์ฟได้แต้มเลย
หมุนครบรอบพอดีเกม
โอ้ ตัวนี้เสิร์ฟดีจริงๆครับ เสิร์ฟเอสทุกลูกเลย
เจ๊แตงมาอีก
23-11ปากน้ำขอเปลี่ยนตัวครับ เอาเจ๊ฟ้าออกเพราะว่าจะชนะแล้วเจ๊ฟ้าไปลวกก๋วยเตี๋ยวเลย เสิร์ฟเอสไปแล้วโอ้โห
ปากน้ำ ปากน้ำสู้ปากน้ำสู้ปากน้ำสู้ แต้มเดียวแต้มเดียว
เสือออกไปเลยแจงเอาไปเบื้องโดดๆนะโอ้
เซตพอยต์ครั้งที่หนึ่งครับ
เสือออกไปเลยจะได้ดูโดดๆเนี่ย
จะเสิร์ฟเอสเลยไหม
เท่าไหร่23เลยเหรอ
เสิร์ฟเอสอีกแล้ว ยังได้ไหมได้ไหมเออเหนียวไว้เหนียวไว้เหนียวไว้ เหนียวไว้
เรียบร้อยขากันเอง อ้อมแล้วเนี่ย มาได้แล้วปากน้ำ
เอ้ย
มือเลยว่ะ อ้อมเสามาแล้ว
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชนเสามาแล้ว
บอลแรกบอลแรก
ยังเหนียวอยู่ครับยังเหนียวอยู่
เอา
เป็น12-24กลับมาเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
เอาไว้เบิ่งโดนๆนะบ่มวนเนี่ยเราจบเร็วน่ะ
ฆ่าตัวตายเองแล้วแต่ อยู่ไม่ไหว
รอให้เขาจบสวยๆแล้วก็ขาบ
แต้มเดียวแต้มเดียว
อีกแล้วอีกแล้วปากน้ำ
เอาแต้มเดียวแต้มเดียว แต้มเดียวปั๊บปั๊บปั๊บเอ้ย
ข้ามไปโอ้เสิร์ฟดีครับ ยังรับได้อยู่ครับปากน้ำปากน้ำ เพราะลูกนี้ไม่ข้าม
เอาไหมเอาไหม
พวกที่มันบ่เคยจบเนี่ยมันได้จบ
แต้มมาแล้วครับเป็น 13-24
แต่อีบ้ายังได้จบเขา
ไม่เป็นไร ดูบอลแรกดูบอลแรก
อาทิตย์ที่แล้วไอ้
ข้ามไปก่อน
แก้มเราลงไปเสือบ อยู่ที่ไทยพอดี
เสียครับ ตามมาแล้วครับ
รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
เล่นอย่าเล่นอย่าเล่นแต้มเดียวเอาไหม
เป็น 14-24
รอเดี๋ยวเจ้ากันจะมวนไว้
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอาจจะเสิร์ฟรวดเดียวก็ได้คนนี้โอ้โห
เจ้าอย่าไปขาตัวตายเองเด้อ
นั่นไงนั่นไงผมว่าแล้ว
เขารอดอยู่นะเนี่ยฟังนั่น
อาจจะเสิร์ฟรวดเดียวเลยก็ได้ครับ
เจ้าอย่าไปเสียบพิษเดียนเองนะมันติเกียมเด้อ
ขาตายขาตาย
เขาขาดอยู่เนี่ยน่ะ
ปากน้ำขอเวลานอกเลยครับโอ้โห
เขารอดเดียวเลยบอกก็รอดเดียวเขาเชี่ยงออกมาเลย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองที่มาสู่สนามครับ
เดี๋ยวพี่เดียดได้
เดินทางมาถึงคู่ชิงชนะเลิศ
ขาตายขาตายมันไม่อยู่ในเกมไง
กับฟุตบอล7คนประชาชนทั่วไปครับสู่การแข่งขันกีฬาอบตบ่อทองเกม
ออกมาไปตัวอ่อนลงด้วยหรือเปล่าปากน้ำอ่ะ เขา
ป้องกันเด็กติดประจำปี 2568
ตัวอ่อนลงด้วยให้แบบ ดูให้มันคนที่ไม่เคยเล่นเลยทีม
เป็นการพบกันครับระหว่างนักกีฬาที่มาในเสื้อสีส้มกางเกงดำถุงเท้าดำอูจามบ้าน
อ๋อว่าแล้ว ตัวไอ้นั่นเขาเปลี่ยนออกมา แต้มมันขาดเกินครึ่งแล้วมันเหลืออีกเขาเลยแบบอ่อยมันจะได้มันๆหน่อย
พบกับนักกีฬาที่มาในเสื้อสีฟ้ากางเกงดำถุงเท้าขาวดำ
ไม่ใช่ อีก2 แต้ม
ผู้สิบบ้านโนนแดง
อีก 5 แต้มเอา ถ้า2 แต้มไม่ได้
หมดเวลาการของเวลานอก
5 แต้มจะได้
ครับผู้สิบผู้ที่รับใช้อาจารย์สุวัฒน์ครับและอาจารย์ของอาจารย์โอสุวรรณอุตสาห
รับรวบ เขาก็รอค่าดีเสียบเดี๋ยวให้แต้มเฉย
ส่วนผมคู่นี้ครับต้องรับหน้าที่บรรยายโดยผู้บรรยายเงินร้อย
เอากองเชียร์ครับกองเชียร์ถอยออกจากเส้น บ้านนาใต้เสิร์ฟต่อ
ครับเดี๋ยวมาดูคู่
โอ้ ข้ามตัวตายเลย ผมกำลังจะชมว่าเสิร์ฟดีอยู่ และแล้ว การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ
เขาไม่ได้ต้องการทำแต้มเองแล้ว
ประเภทหญิงวอลเลย์บอล
ให้ช่วยไปเองเลย
บ้านปากน้ำก็ชนะไปทั้งสองเซต
ตอนนี้ใจก็ไม่เอาแล้วด้วย ขาดเกินครึ่งแล้วเนาะ เก็บของเก็บของ
เซตที่สองด้วยสกอร์ 25-16
เหลืออะไร นี่ต่อ
และแล้วบ้านปากน้ำของเราก็กวาดแชมป์ไป3ประเภทกีฬา นั่นก็คือเซปักตะกร้อชาย และก็วอลเลย์บอลหญิงนะครับ